เล็บมือนางมาแล้วจ้า เล็บมือนาง อันนี้ไม่ใช่เล็บมือนางที่เป็นอาหารนะคะ แต่เป็นดอกไม้สวยๆ มาให้ทุกคนได้ชมค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆ นะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆ เลยนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็อยู่รวมกันเป็นพุ่มนะคะ แต่ว่าน้องจะมีชื่อเรียกอีกชื่ออยู่นะคะ ทางภาคเหนือนะคะ ก็จะมีประมาณสองชื่อนะ แต่ว่าเข็มพรก็จำไม่ได้นะคะ จำได้แต่ว่าน้องชื่อเล็บมือนางนะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวเข็มพรจะให้ทุกคนได้ดูหลายๆ มุมนะคะ เพราะว่าน้องเลื้อยไปทางโน้นก็มีนะคะ นี่จ้า มุมนี้นะคะ น้องก็พอเวลาดอกออกนะคะ น้องก็จะย้อยลงแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะน้องจะออกเป็นพุ่มๆ นะคะ อันนี้คือยอดของน้องนะคะที่มีดอกจิ๋วนะคะ เตรียมที่จะออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใบของน้องนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนเขียวเข้มสวยมากๆ เลยนะคะ ฝั่งทางด้านนี้ก็เยอะนะคะ ฝั่งทางด้านนี้ก็เยอะนะคะ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะทุกคน เห็นชัดไหมนะคะ เยอะมากๆ เลยนะคะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงฤดูของน้องด้วยนะคะ น้องก็ออกเต็มไปหมดเลยนะคะ มองดูไกลๆ นะคะ น้องรวมกันหลายๆ ช่อนะคะ คือสวยมากๆ เลยนะคะ สวยมากๆ นี่จะพาทุกคนมาดูมุมสูงนะคะ ลงทุนปีนเก้าอี้ขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ชมความสวยของน้องใกล้ๆ นะคะ เดี๋ยวเข็มพรก็จะจับให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ น้องก็จะออกเป็นพุ่มอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเวลาน้องบานเสร็จนะคะ น้องก็จะร่วงโรยง่ายนะคะ อยู่ได้ก็ไม่ค่อยนานนะคะ ก็จะร่วงโรย แต่ว่าน้องสวยมากๆ เลยนะคะ น้องจะไม่ชี้ขึ้นข้างบนหรือด้านข้างนะคะ น้องก็จะโน้มลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ รวมกันเป็นช่อนะคะ สวยมากๆ เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใบของน้องนะคะ เห็นไหมคะ ใบที่อยู่โคนเครือนะคะ ก็จะออกเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ส่วนด้านปลายนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็ใบก็จะอ่อนๆ นิ่มๆ นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเข็มพรขอขอบคุณทุกคนมากๆ เลยนะคะ ที่มารับชมนะคะ เล็บมือนางเป็นเพื่อนเข็มพรนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ทุกๆ คน โชคดีมีความสุขจ้า